กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการดำนาที่บอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีของการเกษตรสมัยใหม่นะที่นำมาซึ่งไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนในการผลิตนะฮะแล้วก็ประหยัดในส่วนของแรงงานด้วยนะครับเดี๋ยวพี่หานชัยจะแนะนำให้เราได้รู้จักกัน
นะครับ
นะครับหลังจากที่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รู้แล้วว่ากล้าที่เราเพาะไว้เนี่ยมันสมบูรณ์ขนาดไหน
ครับ
นะครับโดยที่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวเนี่ยไปผสมกับแกลบอัตราส่วน1:5
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาของนี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่คือรากนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือรากนะ
บางคนนึกว่าเป็นไหมพรมเป็นพรม
นึกว่าปูพรม
ใช่ครับ
ไม่ใช่นี่คือราก
รากข้าว
ของกล้าจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับอย่างการใช้เครื่องมือนี้นะฮะเป็นการดำนาใช้ยังไง
ตัวนี้นะครับจะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พัฒนานะครับมาจาก แรงงานค่าแรงมันแพงนะครับคือพัฒนาขึ้นมาให้
อืม
อ๋อคือเหตุผลในการพัฒนา
ทด ครับ
อ๋อครับ
คือใช้ทดแทนแรงงานคน
อืม
ครับ
นะครับณปัจจุบันก็แรงงานก็ค่อนข้างจะแพง
ครับผม
อ๋อหายาก
นะครับหายาก
อืม
ก็จะใช้แรงงานทุกวันนี้ก็300-400 นะครับคนก็หาทำงานก็เข้ากรุงเทพนะครับ
ครับ อ่าฮะ
พ่อแม่ทำนาก็
คือคนหายากด้วยว่างั้นเถอะ
ครับคนหาก็ยากนะครับ
แสดงว่าไอ้อย่างนี้นี่ใช้กี่คนในการใช้เครื่องมือตัวนี้ฮะ
เออ
ตัวนี้ใช้เครื่องมือตัวนี้ใช้2คน
สองคนเอง
นะครับ
โอ
อืม
ในครั้วเรือนนะครับ
นะประมาณ2คนก็สามารถทำได้แล้ว
สองคนสบายเลย
นะครับผมอย่างการใช้เนี่ยคือเครื่องนี้สามารถใช้ในพื้นที่เท่าไหร่ต่อวันหนึ่ง
พื้นที่ต่อวันก็อยู่ประมาณ 6-10 ไร่ต่อวันนะครับ
6 ถึง 10 ไร่ต่อวันนะครับในการดำนาก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะพี่เอก
10 ไร่ ใช่ครับ
นะครับผมถามว่าระยะเวลาในการที่เราบำรุงไม่ว่าการใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยเราใช้ในช่วงไหนบ้างใช้อะไรบ้าง
อ๋อ
จนกว่าเราจะเก็บเกี่ยวเลยนะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิด สำหรับการปลูกข้าวปกติดำนาปกติเราอาจจะต้องรอให้ต้นข้าวตั้งตัวได้ก่อน
ครับ นี่คือปกติทั่วไป
สักประมาณ 7วันนะครับแต่ของเราเนี่ยใส่พร้อมการปักดำได้เลยนะครับหลังปักดำหว่านปุ๋ยได้เลย
อืม อืม ครับ คือใช้เครื่องนี้ปุ๊บดำลงไปแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะเราก็ใส่ปุ๋ยตามได้เลย
ใช่ครับถูกต้องครับก็จะใส่รอบ
อืม
การปักดำนะครับอีกทีนึงที่จะมาใส่ก็คือช่วงระยะให้ข้าวแตกกอหรือว่าตอนที่ข้าวจะตั้งท้องครับก็จะเป็นช่วง30วันนะครับแล้วก็อีกทีนึงก็คือ50-60วัน
ครับ อืม ครับ อืม
นะก็จะเหลืออีกแค่นับจากช่วงนี้ไปก็เหลือ2ครั้ง
ครับ
นะครับในการที่ใช้ในการ ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นข้าวนะครับใน
อืม
การปลูกข้าวในแต่ละรอบ
ครับ
ก็จะมีเท่านี้เอง
ผมเห็นว่ามีนี่ฮะ
อ๋อ
สารสกัดชีวภาพด้วย
ตัวนี้
ใส่ตอนไหน
นี่เป็นเทคนิคเสริม
ครับ
นะครับในพื้นที่นาหรือว่าช่วงนี้ที่ประสบภัยแล้งนะครับบางที
ฮะ
ฝนไม่ตกอย่า
ช่วงใช่
งเช่นที่อำนาจเจริญเนี่ยเป็นไงครับ
ใช่ครับ ฝนก็จะมาเป็นช่วง
ขาดช่วง
อื
นี่ครับ
ม
เพราะนั้นบางทีเราต้องเสริมด้วยตัวฮอร์โมนด้วยตัววิตามินเนี่ยเพิ่มลงไปให้ต้นข้าวแข็งแรงขึ้น
ครับ อืม อืม
เพราะบางทีเนี่ยน้ำไม่พอต้นข้าวเนี่ยบางทียืนต้นได้ก็จริง
ครับ
แต่มันได้รับอาหารน้อยช้า
อืมอืม
ต้องเสริมตัวน้ำเข้าไปช่วยด้วย
ครับผม
นะครับก็ใช้ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่น
อืม
นะตลอดเลยครับ ทุกๆ10วัน15วันฉีดได้ตลอดเลย
ครับผมนะ
แล้วเดี๋ยวพี่หาเนี่ยจะโชว์วิธีการ
ครับ
ครับเดี๋ยวพี่หานจะโชว์ดำนาเลย
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้จะดำให้ดูนะครับ
ครับผม
ดำให้ดูเลยครับ
ได้ครับ
เห็นแต่งตัวหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชุด
จะว่า
<laughs>
<laughs>
ไปผมก็ยังไม่เคยทราบเลยว่าวิธีการของเครื่องนี้มันดำยังไงฮะ
เครื่องนี้นะครับจะดำเป็นแถวนะครับ
ครับ
ทำเป็นแถวนะครับ
ดำเป็นแถวปักดำสี่แถวนะครับ
สี่แถวครับ
อืม
ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
อืม
นะครับ
อ๋อ
ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณ 0.75 ลิตร
แปล
ครับ
ต่อไร่
ว่าเราขับตรงไปมันจะจัดการของมันเองให้เสร็จสรรพเลยไม่ต้องกลับมา
ใช่ครับเสร็จสรรพเลยครับ
ไม่ต้องมีอัตโนมือนะอัตโนมัติเลยนะ
ไม่ ไม่ครับ
อ๋อ สบายอย่างนั้นเลยครับ
คือเก็บหัวงานเก็บอะไรก็เก็บได้นะ
อ๋
ครับผม
ครับ
อ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฮะ
แม่เยี่ยม
เราก็ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะฮะการใช้ปุ๋ยอย่างไรให้เหมาะสม
ครับ ครับ
กับการทำการเกษตรนะฮะอย่างนี้ก็คือเราเพาะกล้าไว้นะฮะซึ่งสามารถดำนาลงไปแล้วโดยใช้เครื่องนี้แหละเราก็สามารถใช้ปุ๋ยได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
บำรุงได้เลยนะครับนี่เป็นการลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับเราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888